ครับกำลัง ลงทีมกู้ภัยกำลังลง เขาก็เดี๋ยวไปส่งให้บ้านเคลียร์พื้นที่บ้านเลย
จริงๆก็ไม่ติดใจหรอกครับ
นะ เคลียร์พื้นที่บ้านไว้เรียบร้อยว่าเดี๋ยวจะไปส่งให้ โทรบอกญาติเลย โทรบอกญาติเคลียร์พื้นที่เดี๋ยวผมเอาไปส่งให้
ครับ
บอกให้เขาจัดเตรียมอะไรต่างๆ
คือเป็นคำถามของเขา
ครับให้กำลังเอาขึ้น วิดีโอ
หวานช่วยก่อน
พอไหมผักขาวเล็กมัด